สวัสดีครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องไข้ต่างๆนะครับก็พูดกันมาหลายตอนแล้วนะครับ แต่มีตัวหนึ่งครับที่อยากจะพูดวันนี้นะครับ คือไข้หัวลมนะครับ ไข้หัวลมกับไข้หวัดที่มันจะมาคู่กันนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงคือไข้กำเดา ผมจะพูดรวมกันเลยนะครับ ไข้หัวลมก็ดีนะครับ ไข้หวัดก็ดี ไข้กำเดาก็ดี ไข้สามฤดูก็ดี หรือภูมิแพ้อากาศ เป็นเรื่องเดียวกันหมดครับ 3-4 ตัวนี้ที่น่าสนใจ สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ เราจะมาคุยแยกแยะนะครับ ก็คือไข้หัวลม ไข้สามฤดูก็คือภูมิแพ้นะครับ ไข้หวัด ไข้กำเดา นะครับ สี่ไข้เนี้ยเรามาคุยด้วยกัน นะครับ ไข้หัวลมเนี่ยก็คือช่วงเปลี่ยนผ่านฤดู จากฤดูร้อนเป็นฤดูฝน จากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว จากฤดูหนาวมาฤดูร้อน ช่วงเปลี่ยนผ่านนี่แหละครับ จะทำให้ป่วย คนโบราณเขาถือมากนะครับ รอยต่อ พบค่ำนี้เขาจะไม่เดินทางนะครับ เพราะว่าหวันมุ้งมิ้งนะครับเขาจะไม่เดินทาง เพราะว่าสัตว์จะมีพิษร้ายครับ เขาก็จะไม่เดินทาง แล้วสายตาก็จะมองไม่ชัด ถ้าปัจจุบันขับรถก็จะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายครับ มันไม่มืดไม่สว่าง มันอยู่ระหว่างกลาง นะครับ หรือว่าไม้นะครับที่ปักลงไปในน้ำที่อยู่ใต้น้ำหรืออยู่เหนือน้ำนี้จะไม่ผุนะครับ จะผุตรงระหว่างรอยต่อระหว่างน้ำกับอากาศตรงนี้ครับ มันจะผุ นะครับ และแต่นี้มารอยต่อวัยครับ อายุช่วงอายุแผนไทยก็แบ่งเป็น 16 ปี 32 ปี 48 ปี 64 ปี สมมติว่าจาก 16 จะข้ามไป 17 เนี่ยนะครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงรอยต่อ ก็คือปัจจุบันก็คือวัยรุ่นนะครับ ก็จะมีนมแตกพาน อารมณ์ทางเพศก็จะมีขึ้น อะไรก็เป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะมีไข้ได้ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าไข้หัวลม นะครับ ช่วงเปลี่ยนฤดูกาล ก็เป็นป่วยได้ก็เรียกไข้หัวลม ตอนนี้ไข้หัวลมเนี่ยก็ใช้ตัวยาแก้ไข้ธรรมดาเนี่ยแหละครับ ที่รักษาตับนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเนี่ย จะมุ่งเน้นไปที่ตับนะครับ ให้กินยาลดขมเนี่ยครับยังไงก็ได้ จะกินยาเขียวก็ได้ ยาขมก็ได้ ยาห้ารากก็ได้ ยาจันทลีลาก็ได้ หรือยานารายถอนจักรก็ได้นะครับพวกนี้ได้หมดนะครับแต่สามารถลดไข้ได้หมด หรือจะกินตัวยาสมุนไพรอย่างเดียวก็ได้ ฟ้าทลายโจรก็ได้ แต่อย่ากินนานนะครับ หญ้าใต้ใบอย่างเดียวก็ได้ นะครับ หรือจะกินน้ำเปล่าอย่างเดียวเยอะก็ยังได้เลยนะครับ หรือกินแค่ควยก็ได้ กินน้ำตะไคร้อย่างเดียวก็ได้ พวกนี้ได้หมดนะครับ คือทำให้มันลงแล้วกัน ซึ่งผมเคยพูดอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วเรื่อง เลือดเป็นกรดกับเป็นด่าง นี่ก็จะไม่อธิบายซ้ำนะครับ ถ้าสนใจก็ไปย้อนดูหลังๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ไข้หัวลมก็จบว่าให้กินยาลดขมแล้วกันนะครับ ส่วนไข้สามฤดูหรือภูมิแพ้อากาศ อันนี้ก็พูดหลายครั้งแล้วนะครับก็เกิดจากเลือดร้อนนะครับนอนดึกท้องผูก ดื่มน้ำน้อยขาดน้ำแล้วก็กินอาหารเสริมเยอะพวกนี้จะทำให้ป่วยวิธีแก้ก็ทำตรงกันข้ามครับ นอนดึกก็นอนให้เร็วอย่าให้เกิน3 ทุ่มนะครับ ดื่มน้ำน้อยก็ดื่มไปได้วันละ 2-3 ลิตรแล้วก็ฝึกอั้นปัสสาวะเอาไว้นะครับ แล้วก็อาหารเสริมเลี่ยงได้ก็เลี่ยงกินอาหารที่ผมก็พูดไปแล้วนะครับอาหารที่กินได้ก็คืออาหารที่วางบนโต๊ะแล้วไม่เน่า เขาจะกินพวกธัญพืชอย่างเงี้ยครับหรือผักบางชนิด แต่อะไรที่ตั้งบนโต๊ะแล้วเน่าก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปกินนะครับยิ่งอาหารแช่แข็งเนี่ยเน่าทันทีเลยครับพอหายเย็นก็เน่าเลยตั้งไว้นะครับมันถ้ากินไปก็เน่าในท้องก็ป่วยเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับออกกำลังกายก็ได้ครับเอาความร้อนออกทางเหงื่อก็ได้ทางปัสสาวะก็ได้นอนมากๆก็ดี ก็ง่ายๆครับไข้ แต่ถ้าว่าทำไม่ได้ทุกอย่างนะครับแนะนำให้กินยาห้าราก ยาห้ารากก็พูดไปแล้วนะครับต้องกินวันละ6 มื้อนะครับต้องลองกินดู ก็หายครับรักษามาเยอะแล้วครับลูกสาวผมแพ้กุ้งกินอยู่6 เดือนก็หายครับ มีผู้ใหญ่ ที่เจ้าของโรงโอ่งเขาบอกเขาเป็นภูมิแพ้เขาไม่เชื่อว่าจะหายเขามาหายแต่อายุ60 กว่าเขาก็ว่าเขาก็งงๆนะครับว่าเขาหายอ๋อลืมอย่างหนึ่งนะครับ การล้างจมูกเนี่ยเป็นการผิดธรรมชาติร่างกายจะไม่นิยมการล้างจมูกเราจะโล่งตอนนั้นนะครับแต่เป็นการกระตุ้นให้สร้างน้ำเมือกออกมาก็จะเป็นตลอดไม่หายเหมือนขี้หูครับถ้าเราไปเขี่ย ขี้หูก็จะเยอะคนไม่เขี่ยขี้หูก็จะไม่เยอะนะครับ หนวดถ้าเราไม่ไปโกนมันก็จะไม่แข็งนะครับถ้าเราโกนแล้วมันก็หนวดก็จะแข็ง ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมดครับผู้หญิงถ้าไม่ไปโกนก็จะเป็น ขนอ่อนๆนะครับก็ไม่น่าเกลียดอะไรแต่ถ้าโกนเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเลยครับจะเป็นหนวดแข็งเหมือนผู้ชายเลยทีนี้ก็แก้ไม่ได้แล้วครับก็จะมีหนวดเหมือนผู้ชายครับต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำนะครับล้างจมูกไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับไม่งั้นท่านต้องล้างไปจนตายนะครับ ไข้หวัด ไข้หวัดก็ไข้ภูมิแพ้เป็นตัวเดียวกันเหตุผลเดียวกันเพียงแต่ว่าไข้ภูมิแพ้ไม่มีเชื้อโรคครับแต่ไข้หวัดมีเชื้อโรค แล้วภูมิแพ้เนี่ยที่จะเปลี่ยนเป็นเสลดเขียวเนี่ย ที่มันติดเชื้อเนี่ยก็จะน้อย แต่ถ้าไข้หวัดนี่เสี่ยงที่จะแปร จากเสลดใส นะครับหรือเสลดขุ่นขาวเนี่ยเป็นเสลดเขียวติดเชื้อเนี่ยสูงครับถ้าเปลี่ยนเป็นนั้นเมื่อไหร่ให้อมยาขมเม็ดยี่ห้อไหนก็ได้ครับ อมไปสัก2 เม็ดเนี่ยอาการเจ็บคอก็จะหายยาขมเนี่ยเทียบเท่ากับเตต้านะครับถ้ากลืน จะรักษาไข้ แต่ถ้าอมจะรักษาอาการเจ็บคอครับ ก็ส่วนไข้กำเดาเนี่ย ชัดเจนเลยครับเกิดจากตัวร้อนก็เหมือนกับไข้หวัด ถ้าไข้หวัดใหญ่จะมีน้ำมูกแล้วก็ตัวร้อนจัดใช่ไหมครับไข้กำเดาจะไม่มีน้ำมูกแต่จะตัวร้อน นะครับตัวร้อนจัด อันนี้ก็เกิดจากการอักเสบของตับนะครับ ก็ให้กินยาลดขมนี่แหละครับก็พวกยาเขียวยาขมกลุ่มเดียวกันลดไข้นี่นะครับเพราะฉะนั้น4ตัวนี้นะครับ ไข้หัวลม ไข้หวัด ไข้กำเดา แล้วก็ไข้สามฤดูภูมิแพ้อากาศ ใช้ยาเหมือนกันครับ แต่เหตุผลอธิบายต่างกันนะครับ แต่ว่าใช้ยาเหมือนกัน หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ